สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยกันอีกเช่นเคยครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงผู้เล่น NBA ที่ใส่แมสกันครับ แน่นอนว่าหลายๆ คนก็คงเคยเห็นจนชินตาใช่ไหมว่าเอ้ยบาดเจ็บตรงใบหน้า มันก็ต้องใส่แมสเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะ แต่ทว่ามันก็จะมีหลายๆเกมครับ แล้วก็หลายๆ ผู้เล่นที่พอใส่แมสแล้วเนี่ยโอ้โห เหมือนได้ buff พลังเพิ่มยังไงอย่างนั้นเลยฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้นะครับเราจะไปดู ห้า เกมครับ ที่กลายเป็นว่าพอใส่แมสเนี่ยแล้วพลังมันเพิ่มเหมือนกด ulti กันครับ จะมีใครบ้างและมีเกมไหนแล้วปีไหนบ้างเนี่ยครับ เราต้องไปดูกันในคลิปนี้ฮะแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วย แล้วก็ถ้าถึง หมื่น sub เมื่อไหร่เนี่ยครับ ทางช่องเราจะมีการแจกการ์ด NBA อย่างแน่นอนนะครับ เป็นแคมเปญเนาะส่วนใครที่อยากได้การสะสมการ์ดบาสการ์ดบอลหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูที่ Moon Star Shop ได้นะครับ partner ของทางช่องเราเอง และอย่าลืมใช้โค้ด DBCB นะครับ เพื่อรับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ในการซื้อที่ร้าน Moon Star Shop ด้วยนะครับ แล้วเราก็มาถึงคนแรกกันก่อนครับ นั่นคือทางด้านของ KyrieIrving นั่นเองนะครับ โอ้โห ที่โชว์ฟอร์มได้โหดมากๆ ในสนามที่ขลังที่สุดของ NBA สนามหนึ่งนั่นก็คือทางด้านของ Madison Square Garden นั่นเองนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมครับ วันที่ สิบแปด ปี สองพันสิบสอง ซึ่งถ้าถามว่าทำไมทางด้าน Kyrie ถึงต้องใส่หน้ากากเนี่ยนะครับ ก็เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยมีอาการบาดเจ็บทางด้านของกระดูกตรงกรามนะฮะ ก็เลยต้องใส่กันไว้นะฮะ แล้วถ้าถามว่านัดนี้เนี่ยทางด้าน KyrieIrving กดไปเท่าไหร่นะฮะ ทางด้านของ KyrieIrving นะฮะ กดไป สี่สิบเอ็ด แต้มด้วยกัน ห้า rebound ห้า assist แล้วก็ หนึ่ง steal นะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ซึ่ง สิบเจ็ด แต้มจาก สี่สิบเอ็ด แต้มนี้นะครับ มันมาใน quarter ที่ สี่ ด้วยครับ โอ้โห มันเหมือนกลายเป็นว่าทางด้านของ KyrieIrving เนี่ยแปลงร่างเป็นหน้ากากโซโล แล้วก็มันโลดแล่นบนสนามบาสฮะ เรียกได้ว่าทั้งเท่ทั้งฟอร์มโหดจริงๆครับตอนนั้นสำหรับทาง Kyrie เรามาถึงเกมที่ สอง ครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยถูกควบคุมโดยทางด้านของ Kobe Bryant นั่นเองนะฮะ ที่กดไปถึง สามสิบแปด แต้มใส่ทางด้านของ Sacramento Kings ครับ เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นในวันที่ สาม เดือนกุมภาพันธ์ครับ ปี สองพันสิบสอง ที่แกกดไป สามสิบแปด แต้มใช่ไหม แต่ว่าแค่นั้นยังไม่พอครับ แกกดไปถึง แปด rebound สาม assist แล้วก็ หนึ่ง steal ครับ ถามว่าเราควรต้องแปลกใจอะไรไหมที่ทางด้านของโคบี้เวลาใส่แมสแล้วจะโชว์ฟอร์มได้ดี มันไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจครับ เพราะว่าโคบี้ still โคบี้นั่นเองนะครับ ซึ่งการทำ สามสิบแปด แต้มเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็น performance ที่สุดยอดมากๆ อย่างหนึ่งนะในการที่ใส่หน้ากากของเขา แต่ว่าเรื่องที่มันน่าจะดูแล้วพิเศษมากกว่านี้นะครับ ก็คือไอ้แมสที่แกใส่เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ถูกไปประมูลครับ เพื่อที่จะทำการกุศลหรือว่า charity นั่นเอง แล้วสุดท้ายจำนวนเงินที่ได้มาสำหรับหน้ากากอันนี้ก็คือ หก หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบเป็นเงินไทยเนี่ยก็เยอะมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ และเนี่ยแหละฮะก็คือเกมที่สองครับ ที่เวลาผู้เล่นใส่แมสแล้วโชว์ฟอร์มอย่างโคตรโหดเลย แล้วก็มาถึงเกมที่ สาม กันจนได้ครับ แล้วไม่ใช่เกมของใครครับ เกมนี้คนที่เป็นคน Take Over เนี่ยก็คือทางด้านของซูเปอร์สตาร์จาก โอ เค ซี Thunder Russell Westbrook นั่นเองนะฮะ ซึ่งในเรื่องวันนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นในวันที่ สาม เดือน สี่ ปี สองพันสิบห้า ที่ทางด้าน โอ เค ซี เนี่ยต้องเจอกับ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ครับ แล้วแกเนี่ยกด Triple Double นะครับ ไปด้วยคะแนน สี่สิบเก้า แต้มนะครับ สิบห้า rebound สิบ assist สาม steal แล้วก็หนึ่งบล็อกนั่นเองครับ ซึ่งเหตุผลที่ทางด้าน Russell West เนี่ยต้องใส่ใช่ไหมเพราะว่าเหมือนกระดูกตรงแก้มเนี่ยจะมีอาการร้าวฮะ เพราะฉะนั้นแกก็เลยต้องใส่ป้องกันไว้ และบอกเลยครับว่าแกไม่ได้โหดแค่เกมนี้นะในซีซั่นนั้น เพราะว่าในค่าเฉลี่ยหลาย ๆ อย่างเนี่ยโอ้โหทางด้าน Russell Westbrook เนี่ยถูกพูดถึงด้วยว่าเฮ้ยอาจจะเป็น เอ็ม วี พี ได้เลย เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยทั้งซีซั่นกดไป ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง แต้มนะครับ สองจุดหนึ่ง steal แปดจุดหก assist แล้วก็ เจ็ดจุดสาม rebound เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่เกมนั้นครับ แต่ว่าที่ใส่แมสเนี่ยเพื่อเพิ่ม buff เท่านั้นเอง เพราะว่าในซีซั่นนั้นเนี่ยแกโหดมากๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาถึงเกมที่ สี่ กันนะครับ แล้วถ้าถามว่าใครเป็นพระเอกของเกมนี้ครับ ไม่ต้องถามใครเลยครับ นั่นก็คือทางด้านของ LeBron James นั่นเองนะครับ ที่กดไปถึง สามสิบเอ็ด แต้มนั่นเองนะครับ ตอนที่ใส่หน้ากากนะ อ่ะ วันนั้นเนี่ยมันคือวันที่ สอง ครับ เดือนมีนาคมปี สองพันห้า ก็อาจจะต้องย้อนกลับไปไกลหน่อยนะ stat line ของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ สามสิบเอ็ด แต้ม สิบ assist สอง rebound แล้วก็สาม steal ครับ เราอาจจะมองว่าเฮ้ยมันโอเคแหละครับว่าเอ้ย LeBron James ทำ double double สามสิบ แต้ม มันอาจจะเป็นเรื่องที่โอเคใช่ไหม แต่ว่าการใส่หน้ากากไปด้วยเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่น่ารำคาญแล้วก็มันทำให้ผู้เล่นอ่ะมันไม่ comfortable เลยใช่ป่ะ ซึ่งหนึ่งในเพื่อนร่วมทีมของเขาในตอนนั้นเนี่ยก็คือทางด้านไซดรูนัสอิลกอกาสเนี่ยก็บอกเหมือนกันครับว่า โอ้โห ผมอยากจะโยนแมสนี้ทิ้งมาก แต่ทว่าก็นั่นแหละฮะทางด้านของ LeBron James ก็ยังสามารถทำตรงนี้ได้ดีมากๆ แต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆ คนเขาบอกว่าอันนี้แหละครับคือไฮไลท์เต็มๆเลยนะฮะ นั่นก็คือการที่ทางด้าน LeBron James เนี่ยครับไป dunk อัดหน้าของทางด้านเดเมียนโจนส์นั่นเองนะ โอ้โห เรียกว่าเป็น dunk ในตำนานลูกหนึ่งตอนที่ทางด้านของเลบรอนเนี่ยได้ใส่หน้ากากเอาไว้เลยนะครับแล้วเราก็มาถึงเกมที่ ห้า หรือว่าเกมสุดท้ายใน list นี้แล้วล่ะครับ และคนที่ Take Over ในเกมนี้ไม่ใช่ใครครับ ยังคงเป็นคนเดิมและชื่อของเขาก็คือป๋าเจมส์นั่นเองนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนเนี่ยก็คือเปลี่ยนเวลาใช่ไหมจาก สองพันห้า เป็น สองพันสิบสี่ ครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมวันที่ สาม สองพันสิบสี่ นั่นเอง แล้วอีกอย่างที่เปลี่ยนนะครับก็คือเสื้อของเขาจากคลีฟแลนด์เนี่ยเปลี่ยนมาเป็น Miami Heat นั่นเองครับ ซึ่งป๋าเจมส์ที่ใส่แมสแล้วเนี่ยนะเหมือนได้พลัง buff ขั้นสุดยอดครับ แล้วก็ผู้โชคร้ายในวันนั้นก็คือในด้านของชาร์ลอตต์บ๊อบแคสนั่นเองครับ แล้วสิ่งที่มันเป็นโชคร้ายของทีมชาร์ลอตแต่ว่ามันเป็นพลังขั้นสุดยอดของเจมส์นั่นก็คือทางด้านของป๋าเจมส์นะครับสามารถทำ career high ไปได้ด้วยนะครับในการใส่แมสนะเออคือใส่แมสที่ว่าเล่นยากๆครับป๋าเจมส์บอกว่าไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรให้ป๋าใส่เหอะเพื่อความปลอดภัย เพราะว่าไม่ว่าป๋าจะใส่หรือไม่ใส่ก็โหดเหมือนกันครับดังนั้นเจมส์เนี่ยนะครับกดไปถึง หกสิบเอ็ด แต้มเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าโหดมากๆนะก็อย่างที่ผมบอกแหละป๋าเจมส์โทรมาบอกผมเองเลยครับว่าเฮ้ยก๊อตเอาแมสมาให้เฮียเยอะๆหน่อยดิเฮียอยากใส่แมสเพราะว่าใส่แล้วเนี่ยโอ้โหป๋ารู้สึกว่าป๋าโคตรจะโหดเลยนะครับอันนี้คือพูดเล่นนะฮะ <laughs> LeBron James ไม่ได้โทรอะไรทั้งนั้นอ่ะอันนี้ก็เป็นเกมสุดท้ายนั่นเองครับที่ทางด้านของ LeBron James เป็นคน take over แล้วก็ทำ career high ไปได้นะ แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วใช่ไหมเราก็พูดถึงเลบรอนมา สอง เกมแล้ว ผมก็เลยจะขอแถมให้หน่อยครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเลบรอนของร่าง Dark Knight นั่นเองครับ ถ้าใครได้เห็นรูปที่ผมขึ้นเนี่ยจะรู้เลยว่าทำไมถึงเรียกว่า Dark Knight ทำไมมันถึงดูแล้วคล้ายแบทมงแบทแมนคล้ายซูเปอร์ฮีโร่ขนาดนี้นะ เพราะว่าแมสที่ใส่มันคือแมสสีดำใช่ไหมมีเครารอบๆมันก็คือเหมือนแบบเป็นกรอบหน้าไปแล้ว ด้วยชุดดำ sleeve ดำโอ้โหโคตรเท่ฮะ และความเท่อย่างเดียวมันไม่พอไง ในเกมนั้นเนี่ยทางด้านเจมส์กดไป สามสิบเอ็ด แต้ม ซึ่งอาจจะมองว่าโอเคป๋าเจมส์อยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าในเกมนั้นเนี่ยนะครับทางเจมส์เนี่ยยิงไป สิบเก้า ครั้งและลงไปถึง สิบสาม ลูกนะฮะ เพราะฉะนั้นพูดเลยว่า โอ้โห ทั้ง performance ในการเล่น ทั้งการ dunk ทั้งชุด ทั้งรูปภาพที่มันออกมาเป็นช็อตๆ คือคือมันเท่มากๆ ผมพูดเลยว่าเท่มากๆ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยขอแถมให้แล้วกันนะครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครจำได้อีกนะว่า เฮ้ย ไอคนนี้ใส่แมสแล้วโหดมาก คนนี้ใส่แมสแล้วโหดมาก สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์ให้แอดด้วย จะเป็นกำลังใจให้มากๆนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ